<coughs> สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ นี่เนาะวันนี้เราอยู่กับรถใหม่ของเรา มันมันคือ บูกติ บูกตินี้มีนามว่าบูกติเวรอน เวรอนของผม ก็เช่นเคยฮะ เหมือนไอ้เจ้า เค ที เอ็ม เนาะ อันนี้เป็นรถล่าสุดต่อจาก เค ที เอ็ม รถ เนาะ มันเป็นรถยนต์ที่แบบประมาณว่า มันเป็นรถอีเวนต์พิเศษ จะมีให้คนซื้อเนี่ย ก็จะไม่ซื้อก็เรื่องของคุณ ตอนนี้เงินผมหมดตูเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ผมไป ทำการประมูลสุดโหดมา ประมูลสุดโหด โดนกินโดนโกงกัน ยับ เนาะ ก็ท่านผู้ชมฮะก็ คราวนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆว่ามันทำอะไรได้บ้าง โอ้ย เอาล่ะขั้นแรกคันนี้ มาดูกันที่ของแต่งกันเลย ของแต่งมีแค่นี้เนาะท่านผู้ชม ก็อย่างแรกจะเป็นสปอยเลอร์ขั้นแรกเราต้องเปิดประตูก่อน นี่คันนี้มีสปอยเลอร์ด้วยเนาะ อ่ะ แบบแรกคือแบบปกติเปิดได้ แบบที่สอง no activate เปิดไม่ได้เนาะตัดสายไฟทิ้ง จบ ซึ่งก็ผมก็จะใส่ปกติไปแล้วก็มีเรียมอด ไว้อะไรผมคงไม่ใส่หรอกน่าเห็นไหมแบ็ค บัค รูฟมอดก็จะมีของแต่งช่วงเทศกาล คริสต์มาสเนาะ อันนี้ผมได้มาจากอีเวนต์ ก็ไม่มีอะไรเลย เป็นรถโล่งๆ นะ นี่ป้ายทะเบียนผม เอาล่ะนี่คือทรายผมใส่ทรายอย่างนี้เนาะ ก็ล้อมันไม่โหลดช่างมัน ผมจะมารีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับความเร็วรถ ความเร็วสูงสุดของมันทำได้อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่านั้น หรือจะทำได้น้อยกว่านั้น แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เอช พี เบรกอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเกียร์เร็ว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การควบคุม สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไนตรัส ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปวิ่งกันเนาะ เอาตรงไหนดีตรงนี้เลยแล้วกัน เอาล่ะ เอาล่ะท่านผู้ชม สาม สอง หนึ่ง ในเกมมันไม่มีทางตรงนะผมเลยทำได้แค่นั้น เอาไหนตัดเพื่อให้มันวิ่งเร็วสูงสุดเลย นี่นะมันทำได้แค่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงร้อยเจ็ดสิบรัวๆนะ เอาล่ะ เตรียมตัวสามสองหนึ่งเงี้ยว ปิ้ง ก็ท่านผู้ชมคันนี้ก็รีวิวแค่นี้เนาะ ราคามันอยู่ที่สิบล้านก็รีบไปซื้อกันด้วยนะก่อนที่มันจะหมด